สวัสดีครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลบ Account นะครับใน Windows สิบ นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับผม ก็หลายๆท่านคงสร้าง Account ขึ้นมานะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะลบออกยังไงถ้าเราไม่ได้ใช้ Account อันนั้นแล้ว นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพามาลบแบบง่ายๆเลยนะครับผม ครับผมก่อนอื่นนะ ก็ให้เรามาที่ Search Windows ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ con นะครับ ก็คือ Control Panel นะครับผม นะครับ พิมพ์แค่นี้นะครับ cont นะครับ ก็จะขึ้นมา Control Panel นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย อ่าพอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ นะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะครับ อาจจะขึ้นเป็น large icon นะครับ หรือ small icon อย่างเงี้ยครับ ให้เรามาที่ view by แล้วก็มาที่ category นะครับผม นะครับ แบบนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ user account นะครับผม อ่าคลิกเข้าไปเลย แล้วก็มาตรงนี้ครับ user account ครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ manage other account นะครับ ตรงนี้เลย อ่า เราก็จะเจอ my account ใน Windows สิบ ของเราที่เราใช้งานอยู่ นะครับ ในที่นี้นะครับผมใช้อยู่สอง account นะครับ account หลักของผมสังเกตนะครับจะก็จะคือ อันนี้ครับ อันนี้ account รองนะครับผม ผมมี password นะครับ อันนี้ไม่มี password นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลบอันนี้นะครับ อ่า เป็นตัวอย่างนะคลิกเข้ามาที่ account นะครับ แล้วก็มาที่ delete account ครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เขาก็จะถามว่าคุณต้องการเก็บไฟล์ไว้หรือเปล่านะครับ ถ้าเก็บไฟล์นะครับ จะ keep ไฟล์นะครับ หมายถึงว่าเก็บไฟล์เอาไว้ นะครับ แล้วก็อันนี้ครับคือ delete ไปเลยนะครับ delete ไฟล์นะครับ แต่ถ้าใครจะ delete account แล้วนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ก็ delete ไฟล์ไปเลยครับ ตรงนี้ หรือ ถ้ามีไฟล์อยู่ใน account นะครับ ก็สามารถเก็บได้ตรงนี้นะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าใครต้องการลบจริง ๆ นะครับ ไม่มีไฟล์สำคัญก็ delete ไปเลยครับ ตรงนี้ อ่า พอเรา delete นะครับ เราจะเจอหน้าตาหน้าตาหนึ่งก็คือ delete account นะครับ หมายถึงว่าเราจะลบ account นี้ไปเลยนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการลบ ผมจะไม่ได้ลบจริงนะครับ ถ้าผมกด delete account ตรงนี้ไปคือ account ที่ผมใช้งานอยู่นะตรงเนี้ยจะถูกลบไปเลย นะครับ แต่ผมขอยังไม่ลบนะครับผม แต่ถ้าใครจะลบ account นะครับ ก็กดตรงนี้ไปเลยเนาะนะครับ โอเค ผมขอ cancel ไปก่อน นะครับผม นะวิธีการลบง่ายๆเลยครับผม ก็เข้าเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมบอกเนาะ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ delete account delete ไฟล์นะครับ แล้วกด delete account ตรงนี้ไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับผม วิธีการลบ account ใน Windows นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้ คุณผู้ชมที่ยังไม่รู้นะครับ หรือเพื่อนๆที่ยังไม่ได้รู้วิธีการลบนะครับ ก็แชร์ไปให้เขารับชมกันได้นะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นกันด้วยนะครับผม โอเค ครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ